พร้อม ได้
เอาแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
แอคชั่น
Traffic the Night นะครับ แล้วผมก็อยู่กับคุณภูมินั่นเองนะครับผม ซึ่งคุณภูมิไปเปลี่ยนทรงผมกลับมาแล้ว
ครับ
จากทรงผมเบคอนนะครับทุกคน มีคนบอกว่าคุณภูมิใส่ผมเบคอนแล้วไม่เท่นะครับผมให้ใส่ผมนี้ดีกว่านะครับผม โอเคครับทุกคนซึ่งวันนี้นะครับผมเราจะมารีวิวเรือกันนะครับผมซึ่งเรือที่เราจะรีวิวนั่นก็คือเรือลำนี้นั่นเองนะครับผมคุณผู้ชมเรือลำนี้นะคะผมมีชื่อว่า
ใช่
2003 Yamaha C3 Convertible นะครับผม เป็นเรือรุ่น Yamaha นะครับผม Yamaha C3 นะครับผมตัวนี้ ตั้งแต่
ยามาฮ่าปีลาโน
Yamaha C3 นะครับผมตั้งแต่ปี 2003อะนะรุ่นนี้นะผมตั้งแต่ปี 2003 แล้ว Yamaha C3 นะรุ่นนี้เป็น Convertible ด้วย <coughs> เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเรือลำนี้มันจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง
ใช่
คือตรงข้างล่างนะผมก็จะมีทางขึ้นนะครับผม พอเราขึ้นไปแล้วให้เราเหยียบตรงแท่นอันนี้ใช่ไหมแล้วมันก็จะมีบันไดต่อขึ้นไปปุ๊บพอต่อขึ้นมาก็ <coughs> ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะครับผมแล้วก็แบบว่า <coughs> แบบพวกไฮโซเขาจะนั่งกินไวน์จิบเบียร์อะไรอย่างนี้นะครับผมเขาก็จะนั่งกินกันอย่างนี้นะแบบชิลๆส่วนอันตรงนี้นะครับผมก็จะแบบว่าชิลขึ้นมาหน่อย แต่ว่าจะนั่งไปทางข้างหน้านะครับผม อันนี้ทุกคนคิดว่าเหมือนนั่งมาข้างหลังใช่ไหมจริงๆมันนั่งไปข้างหน้านะเขาดีไซน์ให้มันแบบตลกตลกกวนๆนะตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าโซนผู้โดยสารที่ใกล้คนขับนะครับผมคนขับก็จะแบบว่า มีพวงมาลัยนะครับผมแล้วก็นี่มีที่เก็บของอย่างเท่เลยนะครับผมแล้วก็เป็นเบาะธรรมดานี่แหละ แต่พอผู้คนที่นั่งอยู่ข้างๆคนขับกับตัวคนขับเองเนี่ย ก็จะได้สูดบรรยากาศแบบว่ามันจะมีบรรยากาศได้สูดอยู่ตรงช่องนี้นะครับผมแล้วก็ แบบว่ามันจะมองเห็นกว้างขวางมากนะครับผมสำหรับผู้คนขับนั่นเองครับผมส่วนหน้าเรือนะครับผมหน้าเรือก็จะมีเสาอากาศนะครับผมทั้งนี่มีเสาอากาศกี่อันเนี่ย1อัน2อัน
สามอัน
3 อันเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่ง3อันแล้วนะ แค่ตรงนี้3อันนะครับผม3อันแล้วก็4อันเสาอากาศตั้ง4อันเพื่อเตือนเครื่องบินหรือว่าเตือนพวกเรือลำอื่นมาชนในตอนกลางคืน ส่วนข้างหน้าเนี่ยก็สามารถแบบว่าไปเดินเล่นได้แต่ถ้าใครที่มีเด็กระวังเด็กตกลงไปในหลุมนี้นะคะผมในรูล็อกข้างๆนะระวังนะ
แต่ไม่รู้
แล้วก็ แล้วก็ขึ้นไปยืนถ่ายรูป แล้วก็ขึ้นไปนอนเล่นบนนี้ได้นะครับผมมันไม่ตกนะครับผมแต่ว่า แค่กลัวเด็กอย่างเดียว เพราะว่าเขาจะตกล่องตรงนี้ใครที่พาเด็กแบบว่าขึ้นเรือหรือใครที่ซื้อเรือให้เด็กซื้อเรือลำนี้มานะ โอเค แล้วเอาจริงๆนะคือมันมีที่นั่งข้างๆคนขับอีกด้วยนะ อันนี้คือชิดใกล้ชิดเลย แต่ตรงนั้นก็คือใกล้เหมือนกัน แต่ข้างหลังจะเป็นพวกแบบว่าที่แบบว่าเขานั่งแบบอยากชิดริมน้ำอะไรพวกนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไป test เรือกันนะครับผม
ใช่
เอาเฮ้ย
ที่เรา
อะไรนะ
เดี๋ยวเราปรับเวลาเป็นตอนกลางวันก่อนปรับเวลา
ปรับเวลาไปตอนกลางวัน
ตอนกลางวัน
โอเคทุกคน เรือลำนี้เนาะ เดี๋ยวผมขอ spawn ใหม่ เอาคุณภูมิมา เฮ้ย คุณภูมิ let's go ขึ้นมาเลย เฮ้ยคุณภูมิขึ้นมาแล้วนะครับผม
ไป
นี่เราก็จะลองใช้ดูนะ
ไป
นี่
ไปที่
ลองขับแล้วนะ โอ้โหย ก็ขับ อยู่ที่ top speed นะ เดี๋ยวเรามาดู top speed กันดีกว่าว่า top speed มันเท่าไหร่นะครับผม ดูเหยียบได้เป็นร้อยครับผม top speed เท่าไหร่ถึง200ไหมโอ้โห top speed ไม่ถึงนะผมประมาณ176นะครับผม top speed ก็เป็นเรือเนาะมันไม่แรงนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูเกาะกลางน้ำดีกว่า มันอยู่ตรงนั้นนะครับผมมันเป็นเกาะลับ เกาะกลางน้ำมาแหละเนาะ ใช่ไหมคุณภูมิ
ใช่ที่ทาง driving empire เขาเป็นคนสร้างขึ้นมา
ใช่แล้ว ดูรอบข้างเนี่ยคนที่นั่งอยู่ข้างหลังเห็นไหม มันจะใกล้ชิดกับผิวน้ำตอนขับอะแล้วเขาก็ต้องกินดื่มเครื่องดื่มค็อกเทลอะไรของเขาไป
ไททานิก ไททานิกไททานิก
อ๋อ
ไททานิก
มีไททานิกด้วยนะทุกคน <coughs> เรือนั้นพวกผมเคยไปเห็นแล้ว แต่มันจับแล้วมันล่องหน
ใช่มันล่องหน นั่น Next
นี่จะถึงเกาะแล้ว โอ้ภาพบั๊กนิดนึงนะครับผม ภาพพอเวลามันอยู่ในน้ำมันบั๊กนิดนึง
station next station นะถึงเกาะแล้ว next station ถึงเกาะแล้ว
เรียบร้อยถึงเกาะแล้วครับผม โอเคทุกคนเราก็จะขึ้นเกาะเลยดีกว่านะครับผม แต่ก่อนเนี่ยมันจะชอบบั๊กแบบว่ามีภาพเกยออกมา จริงๆภาพจริงๆมันเป็นแบบนี้นะครับผม เป็นภาพสวยๆแบบนี้เลย แต่เราขี้เกียจเอารถอะ เราเอาเฮลิคอปเตอร์มาเลยดีกว่า ปลาภูมิขึ้นฮอมาเลย
ได้ได้
ให้คุณภูมิขึ้นฮอมานะครับผม อันนี้ภาพมันจะบั๊กหน่อยนะ เห็นไหมคือภาพมันแบบว่า ภาพมันเป็นมันเรียกว่าอะไรนะภูมิทำไมภาพมันถึงเป็นอย่างเงี้ย
อืมภาพสองชั้นเหรอ
เออใช่ทุกคนเหมือนเป็นภาพสองชั้นเลยครับ ใครที่มาเกาะนี้ต้องมาตอนที่ภาพมันเป็นชั้นเดียวนะ ถ้าเป็นสองชั้นเดี๋ยวมันไอ้นี่นะ เดี๋ยวว่ามันจะแหลกนะครับผม เนี่ยแค่ตรงนี้ยังเป็นสองชั้นเลยทุกคน ต้องถ้าใครอยากจะมาถ่ายลงถ่ายรูปหรืออะไรพวกนี้นะคะผมทุกคนก็ต้องมาถ่ายตอนที่แบบว่ามันเป็นภาพแค่ชั้นเดียวนะผมต้องระวัง เห็นไหมมัน นี่ทุกคนตรงนี้มันจะเป็นน้ำตกที่พวกเราชอบมาเล่นกันนะครับผม วู้ฮู
ใช่ที่
้
ตอนนั้นพามาร์คมาเล่นนะมาร์คแบบสนุกเลยอะ
ใช่ครับผม
มาร์คกับ ฮอร์โม
พามาร์กกับอินคอมูมา เอ๊ะทุกคนอาจจะงงดิ อินคอมู ทุกคนคิดว่าผมโม้ใช่ไหม ทุกคนอาจจะคิดว่าพวกเราโม้นะครับ
เป็นเนื้อ
มันเป็นลูกของอินคอมู
ฮอร์โมก็คือใคร โม ก็คือเป็นเนื้อก็คือเป็นแฮกเกอร์สายขาวที่แบบเวลาที่เราแบบจะช่วยอะไรเงี้ย เขาจะช่วยได้หมดทุกอย่าง
อ่าฮะใช่ครับผม เป็นแฮกเกอร์สายขาวที่เรารู้จัก
ใช่
ใครไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อนะครับผม แต่ว่าใครอยากรู้ว่ามันมีใน Roblox จริงไหมให้พิมพ์ว่า incomu_son ที่แปลว่าลูกชายอะครับ son ที่แปลว่าลูกชาย son นะ พิมพ์ไปเลย แล้วมันจะมีคนหนึ่งที่แต่งตัวเหมือนอินคอมูที่สุดนะครับผม คนนั้นแหละเป็นเพื่อนเรา ไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อนะครับ
เขาจะ
ไปดูที่ add friend ได้เลย
เขาจะใส่เป็นเบคอนเขาจะใส่เป็นชุด
ใช่ครับ ไปดูที่ add friend ได้เลย ใครไม่เชื่อ
เนาะเขาจะเป็นโนผู้ชายหัวโล้นแล้วก็ใส่เสื้อเบคอน
ใช่ครับผมเป็นผู้ชายหัวโล้นใส่ชุดเบคอนนะครับ
ไม่ฟิกผมอยากพาทุกคุณผู้ชมไป ดู Easter egg ของ map เนี้ย
Easter egg เหรอ ที่ไหนอะ
กล่อง Easter egg ที่อยู่ในกล่องที่เราเคยไปดูถึงเลย
อะไรนะ
เอ๊ะทำอะไรวะทำอะไรวะ เมื่อกี้ผมเจอถ้ำอ่ะ
อ๋อ
อยู่ตรงนั้น
มันเป็นถ้ำอะไรไม่รู้ เดี๋ยวย้อนกลับไปดูหน่อย เดี๋ยวผมส่งคุณภูมิไปสำรวจก่อนนะ ถ้ำน่ากลัวคุณภูมิ คุณว่าถ้ำน่ากลัวปะ
อืม
ภูว่าถ้ำน่ากลัวปะ
น่ากลัวแต่คือตอนนี้
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันเหมือน
มันเป็น
มีเส้นไหว้เลยอะ
โต๊ะปิกนิกเหรอ
อะไรนะ
เหมือนกับโต๊ะปิกนิกแล้วก็มีคัพเค้กวางอยู่อะ
เอ้ยเดี๋ยวเราอย่าไปยุ่ง
เออ
มันอาจจะเป็นของเส้นไหว้
เดี๋ยวผมขึ้นไม่ได้
มันอาจจะเป็นของไหว้ภูมิ
ไป ของไหว้ ไหว้เออต้องไหว้อะไรอ่ะ ผมไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ของไหว้เลยสักอย่างเจ้าที่เจ้าทางมั้ง
จะบอกเจ้าของ เออพาไปดู Easter egg หน่อย กับ พาคุณผู้ชมไปดู Easter egg
Easter egg ไหน
นั่นนั่นนั่น นี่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 
เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่จะไปดู Easter egg นะผมให้ทุกคนดูอันนี้ก่อน มันคือเรือ แบบว่า เรือหลาย
เรือผูก
เรือผุพังหลายล้านปี คือข้างล่างคือหายไปแล้วอ่ะ
ใช่หลายล้านปี ใช่
นี่ทุกคนแล้วทุกคนเห็นอันนั้นปะ เห็น
ที่มันเป็นจุดขาวๆ
ที่มันเป็นจุดสีฟ้าๆยืดออกมาตรงนั้นอะตรงจุดนั้นอะ
อะ
นี่เดี๋ยวพาไปดูว่ามันคืออะไร ดูนะ นี่ มันคือชายมนุษย์เงือก แล้วดูทุกคน หน้ามันยิ้มด้วยอ่ะ
ใช่แล้วก็มันเป็น หน้ามันคล้ายๆนูบด้วยครับ
ใช่ครับ
หน้ามันคล้ายๆนูบ
แปลกๆนะเนี่ย
ใช่ก่อนนี้มันเหมือนกับมันแตกอะ ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าเขาใส่มาเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ใช่ค่ะไม่รู้ความหมายว่าอะไร
ใช่
เดี๋ยวเราจะบินเฮลิคอปเตอร์บนผิวน้ำกัน
แต่ไอ้นูบ
ฮึบโอเคลงผิวน้ำ นี่แตะผิวน้ำนะครับ ประมาณนี้นะให้อยู่ตรงผิวน้ำโอเคเฮลิคอปเตอร์ขับบนตรงผิวน้ำนะครับผม
ไป ไนฟิกบางคนอ่ะเขาบอกว่าเขาไม่เชื่อว่าเออ เรือไททานิกล่องหน คุณพาไปดูหน่อยเผื่อคนเขาไม่เชื่อกัน
นี่มันล่องหนจริงๆทุกคนมันสามารถขับผ่านได้ดู พึบพึบดูมันขับผ่านได้ ดูอีกทีมันขับผ่านได้ดู นะฟึบฟึบ นี่ผมผ่านมาอีกฝั่งแล้วเรือไททานิกมันเป็นแบบว่า ทะลุได้อะไม่รู้อะไรไม่รู้ว่าทำไม เดี๋ยวเรา
บางเดี๋ยว
บินไปที่บ้านเลยดีกว่า
บางคนเดี๋ยวเขาหาว่าแบบโกงว่ามันล่องหนจริงหรือเปล่า เรา ดูเลยว่ามันไม่ล่อง ว่ามันล่องหนจริง
ใช่ล่องหนจริงทุกคน ไอ้อันนี้ไม่ใช่เส้น
แต่
อันนี้ไม่ใช่เส้นทางบ้านเรา
ยังจอดตรงนั้นหน่อยว่าที่มันเป็นลานขาวๆอ่ะ ลานขาวๆตรงใกล้ๆท่าเรือ
ลานขาวๆใกล้ๆท่าเรือ ไหนอะลานนี้เหรอ
เออมันคืออะไรกันแน่อะมันคือโรงพยาบาลเนาะ แล้วมันนะ มันหายไปแต่คือมันเดิน แล้วมันมีแบเรียกั้น
หรอ น่าจะเป็นโรงพยาบาลของ
ของ
Driving Empire แต่ยังไม่ได้เปิดตัวเปล่า
ของผมมันบั๊กอะเวลาที่ผมเล่นนะมันบั๊กตลอดเลยอะตรงเนี้ย ของคุณบั๊กวะ
หรอผมไม่เห็นบั๊กเลยนะ
เออคุณลองไอ้ถ่ายรูปมาหน่อยถ่ายรูปส่งมาหน่อย
เนี่ยของผมมันติดอะมันเข้าทะลุไม่ได้อะ
ของคุณถ่ายหรือว่าเป็นเหมือน
เอ้ยเฮ้ยภูมิมันมีทางเข้า มันมีทางเข้าภูมิ
ใช่มันมีทางเข้า นะมันมีทางเข้าเนี่ย
แต่ผมเข้าไม่ได้เหมือนกัน
ของเองของตรงนี้มันล่องหนป่ะตรงนี้มันล่องหนป่ะหรือว่ามันไม่ล่องหน
เดี๋ยว ไม่ล่องหน
ลองไอ้นี่หน่อยถ่ายรูปส่งมาให้ผมหน่อย
อ๋อได้ได้ เนี่ย ผมถ่ายรูปให้แล้วอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง เออผมถ่ายแล้ว แล้วเดี๋ยวผมไปส่งให้ แล้วผมส่งไปในไลน์ส่วนตัวเลยแล้วกัน
โอเค
เนี่ยผมส่งไปแล้ว เห็นปะ มันไม่ได้ล่องหนนะ
เออ
แบภูมิ
ของผมเนอะ
เตรียมเดินทางต่อเหอะ เดินทางกลับบ้านแล้ว
คือโรงพยาบาลหรือว่าอะไรอะคือคุณมองว่ามันคือโรงพยาบาลปะ รับผมหน่อยรับผมหน่อย
น่าจะเป็นโรงพยาบาลแหละ แต่ว่า Driving Empire ยังไม่เปิดตัวหรือเปล่า
อือ
Driving Empire อาจจะยังไม่ได้อัปเดตโรงพยาบาลไง เออ
แล้วตอนที่มาร์กมันเป็นซึมเศร้าแล้วคุณพามามันเข้าได้ป่ะหรือว่ามันเข้าไม่ได้
แต่ก่อนมันเข้าได้ สงสัยมันปิดปรับปรุงอะ ทุกคนตอนนี้มันมีกิจกรรมสร้างรถยนต์นะคะผมเสร็จไป2อย่างแล้วหาเจอ2อย่างอะไอ้รถโนเบลเนี่ย
แรกอีเวนต์ เป็นอีเวนต์
ใช่ อีเวนต์ครับ แต่ว่าอันนั้นมันโรงพยาบาลเก่าอ่ะ คือหน้าตามันไม่ใช่แบบนี้ตอนที่ผมพามาร์คมาหา สงสัยมันน่าจะ ปิดตัวโรงพยาบาลแล้วปรับปรุงมั้ง
เป็นปรับปรุงเหรอ
ปิดปรับปรุงพอเปิดมาหน้าตาโรงพยาบาลอาจจะไม่เหมือนเดิมได้นะ
ใช่อาจจะไม่น่าเหมือนเดิม
เพราะว่าโรงพยาบาลที่ผมพามาร์คไปอ่ะ มันเป็นโรงพยาบาลแบบเก่าๆอ่ะ แต่มีคนอยู่นะ แต่แค่สภาพมันดูเก่าอ่ะ อันนี้น่าจะเขาอาจ driving empire อาจจะดัดแปลงให้มันใหม่ไง
อือฮะ ของผมมันก็บั๊กอะแต่ของคุณไม่บั๊ก
โอเคเนาะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายคลิปกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเอาไว้เจอกันเนาะ ก็เอาเป็นว่าถ้าสมมุติว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
เออ
กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Traffic the Night ด้วยนะครับ ก็ถ้าสมมติใครชอบคุณภูมิก็ add friend อย่าลืมนะ ผมบอกทุกคลิปเลยว่าภูมิ _gamer th นะครับผมใครเป็น FC คุณภูมิ add friend คุณภูมิมาเลยนะ คุณภูมิเดี๋ยวคุณภูมิไปรับ add นะครับ หรือภูมิ _Thailand ก็ได้ แล้วก็
ใช่
ผมนะครับ vp Traffic ไม่ใช่แค่ add friend อย่างเดียว อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ แล้วก็ถ้าคุณภูมิทำช่องก็ไปกดติดตามช่องคุณภูมินะครับ แล้วก็ add friend รหัสรองผมด้วยนะคะผม vp traffic _8 นะ โอเค ถ้าคุณภูมิทำช่องก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องคุณภูมิด้วยนะ แล้วก็ใคร FC คุณภูมิก็กดติดตามไป add friend คุณภูมิได้นะ เพราะว่าคุณภูมิออกคลิปผมอาจจะเป็นคนดังได้นะครับผม
ได้ครับ
ภูมิ _Thailand นะ
แล้วก็ผมรัก FC ทุกคนเลยนะ บ๊ายบา
ใช่ครับ ผมรัก FC ทุกคนครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้
ยโอเจ
โอ้เย่วู้ฮู้